สวัสดีครับวันนี้ก็พามากินหมูจุ่มอย่างนี้นะครับ กินจนหน้าตาจะเป็นหมูจุ่มเลยนะฮะตอนนี้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ก็ พบกับอานายบอสพากินอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้พามากินชาเอ้ยไม่ใช่ชาบูดิวันนี้พามากินหมูจุ่มอีกแล้วนะครับรู้สึกหิวอีกแล้วก็เลย นี่ไงไม่ต้องพูดมากมาเลยมากินด้วยกันนะครับ น้ำจิ้มยั่วๆเลยจ้า เด้อ อืม แซ่บมาก แต่ละวันไม่รู้จะกินอะไรเลยครับทุกคน ก็นึกออกอย่างเดียวก็คือนี่แหละ ที่เราจะกิน มาเด้อมากินน้ำกันด้วยครับ นี่เลยครับ อร่อยมากทุกคนน้ำจิ้มเขาแซ่บมาก วุ้นเส้น ข่อยมักวุ้นเส้นไหม เนี่ยน้ำจิ้มแบบ สุดยอดมากทุกคน แนะนำเลย ดอกกวางตุ้งครับ หมึกกรอบครับนี่ แซ่บ มันเลิศมากทุกคน มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ยั่วมาก ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจเพจกดถูกใจอันนี้ให้ด้วยเด้อ เดี๋ยวก็จะมาพากินอย่างนี้ทุกๆวันไม่เบื่อกันนะทุกคน เพิ่งหัดทำคลิปแรกๆก็จะประมาณนี้แหละเกรงๆหน่อยนะ ดอกกวางตุ้งเด้อ แซ่บมาก โอเคเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย